โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้านเหม่งพารวยกันด้วยนะครับหรือว่าช่องเหม่งนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะอยู่ที่เกมกิเลนนะครับของค่าย PG นะครับมาได้ทุน 9,950 บาทนะครับผมทุกคนถามว่าทำไมมึงไม่เอามา 10,000 เลยนะครับผมมึงจะเหลือไว้ทำไม 50 ผมตอบได้เลยว่านะครับว่าตอนตรงนี้นะเรื่องของกูนะครับผมหยอกครับหยอกหยอกนะครับผมมีเงินแค่นี้นะมีเงินแค่นี้นะครับผมก็เลยใส่มาแค่นี้นะหมดตูดแล้วนะคือเดือนนี้ผมหมดตูดแล้วนะเพิ่งต้นเดือนเองนะครับจะได้กินมาม่าหรือว่าจะได้กินชาบูมาลุ้นกันนะครับคนดู โอเคครับก็ดอกแรกนะครับขออนุญาตนะครับ bet 50ไป10รอบก่อนนะครับผม auto turbo เลยนะครับคนดู ฮะ ก็หวังว่านะครับจะแตกหรือว่าเข้า free spin เลยไหมรอบ2เองนะจะเข้า free spin เลยไหมเข้าเลยโอเคเรียบร้อยครับผมเข้า free spin ที่เรียบร้อยนะถือว่าเข้าไวนะครับผมเข้าไวมากเลยนะ เอาอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ นะ โอเคครับ8หมุนคูณเพิ่มทีละ3นะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะแตกไหมนะครับก็ bet 10รอบนี้หมดนะผมจะขออนุญาตนะครับซื้อ free spin bet 100 บาทนะหรือว่า 7,500 J แถว2ไหม J แถว2หรือเปล่า J แถว2ได้เต็มกระดานเลยนะครับผมดอกนี้อุ้ยได้อยู่อุ้ยอีก700 บาทนะครับ J แถว2ได้มุย J แถว2ได้หรือเปล่าโอ้ยเกินปุยมวย โอเคครับ ก็ไปต่อเลยนะครับผมตอนนี้นะครับเหลือหมุนอีกประมาณ 3-4 หมุนเท่านั้นเองนะครับคนดู จะแตกหรือว่าจะร่วงนะครับมาลุ้นกันนะครับ โอเค คูณ16เข้าไปแล้ว คูณเยอะก็ไม่ดีนะคูณเพิ่มทีละเยอะๆอันนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ work ไม่โอเคนะครับผมควรพอดีดีกว่านะ เฮ้ยแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะครับคือ bet แป๊บๆเข้า free spin แล้วนะครับผมแต่ว่าแตกมาไม่เยอะนะแตกมานิดเดียวนะครับประมาณ 1,475 บาทนะครับผมประมาณนี้นะที่เราได้นะครับ โอเคครับก็ bet ไปก่อนยาวๆนะครับผม นะแต่ว่าเปิดมาดอกแรกก็มีกำไรแล้วนะที่จริงผมถอนได้เลยนะแต่ว่าผมใจสู้ครับคือเป็นคนใจสู้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับผมดู โอเคครับ ก็ขออนุญาตนะครับซื้อเลยนะครับ bet 100 บาทหรือว่า 7,500 บาทนั่นเองนะครับผม ไปครับ let's go ครับโอ้ย scatter สี่ตัวเองเหรอโอ้เอาแล้วไงเอาแล้วไง จะแตกหรือเปล่าเราไม่มีตัวคูณด้วยไงเอาแล้ว ลางไม่ดีอีกแล้วครับคุณดู นะครับผมเกมนี้นะครับถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับสายที่ชอบเล่นนะครับผมคือได้แล้วนะครับควรเลิกแล้วก็ไม่ควรกลับมาต่อรอบ2นะครับ เพราะว่าผมเป็นประจำนะผมเป็นคนที่เกมไหนแตกนะครับแล้วชอบมาต่อรอบ2นะแล้วแม่งไม่แตกนะครับผม แต่ดอกนี้ไม่มีตัวคูณนะครับผมหวังว่านะครับ มันจะไหลดีๆนะครับผมเพื่อเพิ่มตัวคูณให้เรานะครับ เพราะว่าหมุนเราค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับคุณดูโอเค10แถว3 J แถว2ได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้โหพูดเหมือนสั่งได้เลยว่าอีก450บาทนะครับ พูดเหมือนสั่งได้แต่ว่าเรายังไม่ได้ทุนกลับคืนมานะครับผม ขอทุนกลับคืนมาก่อนนะครับ เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้นะถือว่าค่อนข้างที่จะเอานะเพราะว่า bet แป๊บเดียวเข้า free spin นะครับแต่ว่าตอนนี้นะกูซื้อไม่แตกนะครับผม เฮ้ยเพื่อนจ่ายก่อนได้ไหมขอร้องเถอะว่า อุตส่าห์ซื้อต้อง 7,500 นี่โอ้ผมว่าผม bet เล่นๆยังดีกว่าเลยนะครับผมไม่ควรเอา เงินมาแลกกับการที่เรามาซื้อ free spin แล้วแม่งไม่แตกนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงอู้จะได้ตัว K อยู่โอเคได้อยู่นะต่อหรือเปล่าเพราะว่าได้ Y แถว3นะครับต่อเป็นเครื่องรางโอเคสวยงามอีก 1,500 บาทนะผมดูขอได้อีกนิดนึงไหม ต้องงี้ดิครับมาได้ดีนะครับ10เด็กกับ Q นะครับผม ได้อยู่นะถือว่าเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ สวยงามนะผมอีก 4,970 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับหมุนเหลืออีกประมาณ3หมุนนะกับคูณ13 14ของเรานะครับ ถือว่าจะมีกำไรไหม หรือว่าจะจ่ายมาแค่นี้อีกแค่ประมาณ 700-800 นะผมคืนทุนแล้วนะครับในการซื้อ free spin รอบนี้นะคุณดู โอเคได้หมุนเพิ่มอีก1หมุนนะครับผมโอ้ตอนนี้เริ่มน่าเสียแล้วนะครับเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะครับผมหมุนสุดท้ายพี่ว่าไงจะมีกำไรไหม หมุนสุดท้ายโอเคยังต่ออยู่ยังต่อยอดกำไรชีวิตให้อยู่ต่อไหมเจ้าเคโอ้ยสวยสวยทุกคนดูดอกต่อไปทุกคนดูดอกต่อไปนะ ดูดอกต่อไปนะดูดอกต่อไปนะโอ้ยสวยงามครับอีกเท่าไหร่อีก 9,920 บาทรอดตายไม้สุดท้ายอีกแล้วว่ะ อีก 8,159 บาทเอ้ยเอาเรื่องว่ะ อีก 7,830 บาท ตัวเคต่อนะครับอีกเท่าไหร่เท่าไหร่อีก 4,500 บาทนะ คือผมรอดตายไม้สุดท้ายคุณดู เฮ้ย ถือว่ามาค่อนข้างดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับถือว่ามาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับผมไปครับขอ ปิดการหมุนเทอร์โบนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ bet 400นะประมาณ30รอบนะครับผม ไม่รู้นะครับว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับแต่มาได้ทุนประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ 10,000 กว่าบาทอีก 9,900 บาทนะครับผม ก็หวังว่าจะจ่ายเราบ้างนะครับผม bet 30รอบนะครับ หรือว่าถ้า bet 30รอบนี้ไม่เข้านะผมอาจจะได้เลิกเลยนะครับเพราะว่าเรามีกำไรแล้วอู้แต่ดอกนี้ bet 400เข้า free spin โอเคเรียบร้อยสวยงามครับ สวยงามครับสวยงามครับสวยงามครับสวยงาม จะแตกอีกหรือเปล่าจะแตกอีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะไม่เอาอะไรให้พี่เลยนะน้อง โอเคครับ หมุนเราไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่มีตัวคูณนะครับผมนะคูณก็เพิ่มทีละ1เหมือนเดิมนะ เฮ้ยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยกูขอร้องจ่ายก่อนเพื่อนเอาก่อนนะครับจ่ายให้ก่อนนะครับผม ข้างนอกไม่จ่ายแล้วเข้า free spin มามึงยังจะไม่จ่ายให้กูนี่มันก็เกินปุยมุยนะครับผม หมุนฟรีรอบนี้นะครับผมอาจจะได้เลิกเลยนะครับผมนะอาจจะอยู่นานไม่ได้นะครับคุณดูเพราะถ้าอยู่นานนะครับผมน่าจะไม่แตกนะครับ น่าจะโดนแดกแล้วนะครับผมเพราะว่าดูดิเข้า bet 400นะมันจ่ายเรามาแค่ 4,000 นะแค่10กว่าเท่าเองนะครับผม จะจ่ายถึง20เท่าเลยหรือเปล่านะผมขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามากำไรดีนะครับเรามากำไรดีนะรอบนี้นะกำไรค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอเคครับ เหลือ3หมุนสุดท้ายนะครับขอขึ้น 50,000 ได้ไหมอ่ะ กำไรคือไม่กี่เท่าเองนะประมาณ 4-5 เท่าของเงินทุนที่เรามีเองนะครับผม ขึ้น 50,000 เถอะ โอ้ เหลือเชื่อว่า นะครับ คือมันเกินไปนะครับบางทีนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเราพอแค่นี้ดีกว่านะครับคุณดูนะ พอแค่นี้ดีกว่านะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมมาได้ทุนประมาณ 9,000 ตีไป 10,000 ไป กำไรประมาณ 4.5 เท่านะ 4.5 เท่าหรือ 3.5 เท่านะครับประมาณนี้นะแต่ค่อนข้างดีนะครับแต่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเราซื้อ free spin มาแล้วมารอดตายช่วงเข้า free spin นะไม้สุดท้ายด้วยนะครับผมคือไหลค่อนข้างดีนะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็วันนี้ครับนะครับช่องหลังหนึ่งพารวยนะเตรียมตัวลาไปแล้วดีกว่านะครับผมก็วันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ